สวัสดีค่ะ Welcome to English Online Course English 5 E33101, the online course for students in มัธยม 6 ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์ค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ 5 รหัสวิชาอ33101 สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน ขอให้พวกเราได้ไปดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนรู้ในครั้งนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ ช่องทางในการดาวน์โหลดเอกสารค่ะ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ของโรงเรียนปากเกร็ดค่ะ www.pakkretlearningcyber.com ค่ะ แหล่งเรียนรู้ออนไลน์สำหรับนักเรียน นักเรียนเรียนดี เรียนสนุก เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ถ้าเอกสารพร้อมแล้ว นักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ Let's enjoy learning. เรามาเริ่มชั่วโมงที่ 2 นะคะ กับการเรียนรู้ใน part ของ conversation ค่ะ ยังไม่ต้องตกใจนะคะ ยังไม่ต้องไปสนทนากับฝรั่งหรือว่าเจ้าของภาษาที่ไหนนะคะ ครูบิ๊กจะขอเริ่มต้น conversation ด้วยการไป practice listening กันก่อนค่ะ ก็จะเป็น part ของการฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่จะเป็นลักษณะของการฟังบทสนทนาค่ะ ซึ่งในบทสนทนาวันนี้ครูบิ๊กจะมีคลิปเสียงมาให้ค่ะ เป็นการสนทนาของบุคคล 2 คนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเขาสนทนากันเรื่องอะไรค่ะ จะให้ฟังทั้งหมด 2 ครั้ง ครั้งที่1เนี่ยค่ะ สิ่งที่ครูบิ๊กต้องการค่ะ ให้พวกเราจับคอนเซปต์ให้ได้ค่ะ ว่าในคลิปเสียงที่เรากำลังฟังเขาสนทนากันเนี้ยเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร และที่สำคัญค่ะ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกคำพูดหรือทุกประโยคที่เขาพูดหรอกนะคะ แค่พอให้เข้าใจเนื้อหาคร่าวๆก่อนก็เพียงพอแล้วค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังครั้งที่ 1 กันเลยค่ะ Pay attention and listen carefully.
Conversation.
So tell me, Philip, how are you getting used to living in Japan?
I haven't had much trouble adjusting to life here so far.
What do you think of the people?
I would say they're reserved, but very polite and willing to help.
Don't you find the traffic in Tokyo hectic?
Not in the least. I lived in Mexico City before, so I'm used to heavy traffic. However, I prefer taking the subway to driving a car.
But sometimes the trains are crowded.
Yeah, but on the other hand, it's civilized. There's no pushing and shoving.
And what things aren't you used to yet?
I'm not used to the cost of living.
Things are so expensive here.
What about the Japanese language?
I was thinking of hiring a teacher. Would you be interested in teaching me?
I'm really short of time, but I can recommend someone.
Is it alright? เป็นยังไงกันบ้างคะกับบทสนทนาที่ได้ฟังไป พอจะจับใจความหรือว่าเข้าใจความหมายของการสนทนาระหว่างบุคคลสองคนนี้บ้างหรือยังคะ ถ้าพอเข้าใจบ้างแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการฟังที่ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจเลยหรือว่ายังไม่แน่ใจ เรายังมีครั้งที่2ค่ะ ในครั้งที่2นี้ค่ะครูบิ๊กจะให้ฟังด้วยการฟังไปพร้อมๆกับการได้อ่าน transcripts ค่ะครูบิ๊กจะมี transcripts ให้ก็คือเหมือนมี subtitle อะค่ะ ที่เวลาเราดูหนังมี subtitle มาประกอบ เราก็จะรู้ด้วยว่าตัวละครตัวนี้กำลังพูดประโยคไหนคำศัพท์คำไหนนั่นเอง อันนี้อาจจะทำให้นักเรียนสามารถฟังได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีแบบฝึกหัดให้ทำใน part ของการฟังนี้ด้วยนะคะ ไม่ได้เก็บคะแนนแต่ว่าเป็นการฝึกฝนทักษะการฟังของตัวเองค่ะ พยายามจับคำศัพท์ให้ได้มากที่สุดจากการฟังในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวครูบิ๊กจะมีแบบฝึกหัดให้ดูค่ะ ในการฟังครั้งที่2นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ เรามีแบบฝึกหัดให้ด้วยค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำในการฟังครั้งที่2ค่ะ ก็คือ listen and fill in the blanks ค่ะ ให้นักเรียนได้ฟังไปด้วยนะคะ มี transcript ให้ค่ะ แต่ว่าเห็นไหมคะ There are 10 words missing มีทั้งหมด 10 คำที่มันขาดหายไปค่ะ สิ่งที่ครูบิ๊กต้องการก็คือให้เราได้ฟังแล้วก็หามาให้ได้ค่ะว่า 10 คำที่หายไปมันคือคำว่าอะไรค่ะ ฝึกการสะกดคำไปด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังครั้งที่ 2 กันเลยค่ะ Pay attention and listen carefully.
Conversation.
So tell me, Philip, how are you getting used to living in Japan?
I haven't had much trouble adjusting to life here so far.
What do you think of the people?
I would say they're reserved, but very polite and willing to help.
Don't you find the traffic in Tokyo hectic?
Not in the least. I lived in Mexico City before, so I'm used to heavy traffic. However, I prefer taking the subway to driving a car.
But sometimes the trains are crowded.
Yeah, but on the other hand, it's civilized. There's no pushing and shoving.
And what things aren't you used to yet?
I'm not used to the cost of living. Things are so expensive here.
What about the Japanese language?
I was thinking of hiring a teacher. Would you be interested in teaching me?
I'm really short of time, but I can recommend someone.
จบไปแล้วนะคะกับการฟังทั้งสองครั้งค่ะ โดยเฉพาะครั้งที่ 2 นี้มีแบบฝึกหัดการฟังให้ด้วยนะคะ Find 10 words missing ค่ะ ให้หา 10 คำที่ขาดหายไปจากการฟังนะคะ จับมาได้หรือเปล่าคะว่าคำศัพท์ 10 คำนี้ที่หายไปมีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบกันเลยค่ะ Let's check it out. Number one, the missing word is adjusting. Adjusting อันนี้เป็นคำศัพท์คำแรกนะคะ เรายังไม่ดูเรื่องความหมายเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตัวไหนที่มันขาดหายไปนะคะ ต่อไปค่ะ Next, number two, reserved, reserved. Next, number three, willing, willing. Number four, hectic, hectic. Number five, however, however. Number six, crowded, crowded. Number seven, civilized, civilized. Number eight, pushing, pushing. And number nine, shoving, shoving. And the last one, number 10, recommend, recommend. ครบถ้วนแล้วนะคะ ทั้งหมด 10 คำที่ขาดหายไป ลองเช็คตัวเองดูค่ะว่าฟังแล้วจับคำศัพท์มาได้ทั้งหมดกี่คำนะคะ อันนี้เป็นการฝึกทักษะการฟังเบื้องต้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนฝึกฟังบ่อยๆเนี่ยครูเบสเชื่อว่าทักษะการฟังของนักเรียนเนี่ยจะดีมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับ part ของการฟังนะคะ จบไปแล้วนะคะกับ part ของการฟังค่ะ ต่อไปมาเข้าสู่ part ของ pronunciation practice กันบ้างค่ะ การฝึกออกเสียงนะคะ เน้นเสียงหนักเบาการใส่ stress ในระดับคำนะคะว่าคำคำนั้นจะใส่ stress ที่พยางค์ไหนนะคะ อันนี้นอกจากจะทำให้เรามีเสียงสำเนียงภาษาเหมือนเจ้าของภาษาแล้วเนี่ยเรายังได้พัฒนาในเรื่องของทักษะการฟังไปด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีปัญหาในเรื่องของทักษะการฟังก็คือเราฟังไม่ออกฟังไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆแล้วอะค่ะคำศัพท์ที่มันอยู่ในเนื้อหาของการฟังในแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนทราบดีอยู่แล้วด้วยซ้ำค่ะ แต่เพียงแต่เราฟังไม่ออก เพราะว่าเวลาเจ้าของภาษาเขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้พูดเป็นลักษณะของ monotone อย่างเช่นในภาษาไทยสมมุติเราพูดคำว่าอย่างเช่นคำแรกนะคะในที่อยู่ในหน้าจอคำนี้ถ้าเป็นภาษาไทยเราออกเสียงแบบ monotone ก็จะเป็น adjusting คือทุกคำชัดหมดนะคะ เสียงแบบตรงเด้งชัดทุกคำเลยค่ะ adjusting นะคะ แต่พอมันเป็นในภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยสามพยางค์แบบนี้ค่ะ เขาจะต้องมี stress พยางค์ใดพยางค์หนึ่งในคำนั้น อย่างเช่นคำแรก adjusting เนี่ยนะคะ เวลา stress เขาจะ stress ที่พยางค์ที่ 2 สังเกตที่ตัว stress นะคะ icon stress ที่ครูวิทย์ใส่ไว้ คำนี้เลยจะออกเสียงเป็น adjusting Adjusting เห็นไหมคะ ไปเน้นที่เสียงพยางค์ที่ 2 คำพยางค์แรกเนี่ยหรือว่า at ที่เราเห็น ad นะคะ ที่คนไทยชอบอ่าน at ใช่ไหมคะ แต่จริงๆในนี้จะไม่ได้อ่านเป็น at นะคะ จะออกเสียงเป็นเสียงเหมือนสระเออค่ะ คำนี้จะกลายเป็น adjusting นะคะคำว่า ting เนี่ยแทบไม่ออกเสียงเลย แต่ว่าภาษาไทยเรานี่ชัดทุกคำเลยค่ะ adjusting เลยนะคะ แต่ว่าพอเป็นภาษาอังกฤษค่ะเสียงใดที่ไม่ได้เน้นเนี่ยเขาจะปล่อยเบาหรือบางทีแทบจะไม่ออกเสียงเลยด้วยซ้ำค่ะ อันนี้เลยเป็นปัญหาค่ะว่าทำไมเราฟังเขาไม่ออกสักที เพราะว่าเขาแทบจะไม่ออกเสียงเลยสำหรับคำใดหรือว่าประโยคพยางค์ไหนที่มันไม่ stress เนี่ยเสียงเขาแทบจะปล่อยผ่านไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฟังหรือแล้วก็ฝึกทักษะตรงนี้บ่อยๆ จะทำให้เรามีทักษะการพูดออกเสียงเนี่ยที่ดีขึ้นแล้วก็ยังต่อยอดไปถึงทักษะการฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อมากันเลยค่ะ Reserved reserved อันนี้ก็จะ stress ที่พยางค์ที่ 2 นะคะคำต่อมาค่ะ willing willing คำนี้ stress ที่พยางค์แรกเลยนะคะ นักเรียนสังเกตค่ะ ถ้าคำไหนที่เติม ing เขาจะไม่ stress เสียง ing เลยค่ะ แทบจะไม่มี stress เสียง ing เลยนะคะอย่างคำนี้ก็จะเป็น willing willing อันนี้ stress พยางค์แรกนะคะ ต่อมาค่ะ hectic hectic อันนี้ stress พยางค์แรกค่ะ แต่ว่าอยากให้สังเกตสักนิดนึงค่ะ เสียงท้ายค่ะ ถ้าเสียงสะกดนะคะ หรือว่าตัวสะกดลงท้ายด้วยตัว c แบบนี้ค่ะ ตัว c ถ้าอยู่ในท้ายเสียงนะคะ เป็นตัวสะกดจะออกเสียงเป็นเสียง k k หรือว่าคล้ายๆเสียง k อะค่ะ ที่เรารู้จักเสียงคอควายอะค่ะคำนี้ก็จะเป็น hectic hectic เห็นไหมคะ จะมีเสียงท้ายเป็นเสียงตัวสะกดเสียง k ด้วยคำต่อมาค่ะ however however เห็นไหมคะ stress ที่คำว่า f โอเค ต่อมานะคะ crowded crowded ต่อมานะคะ civilized civilized stress พยางค์แรกเลยนะคะ ต่อมาค่ะ pushing pushing เห็นไหมคะ เสียง ing เสียง ing เนี่ยแทบไม่ออกเสียงเลยค่ะ ต่อมานะคะ shoving shoving ถัดมาค่ะ recommend recommend อันนี้ stress ที่พยางค์สุดท้ายนะคะ ครบถ้วนแล้วนะคะกับ pronunciation practice ต่อมาค่ะ เรามาเรียนรู้กันต่อเนื่องเลยจาก conversation เมื่อสักครู่นะคะ ก็มาต่อที่ conversation strategy กลยุทธ์ในการสนทนานั่นเองค่ะ การจะนำประโยคหรือว่านำคำใด ๆ ไปสนทนาต่อเนี่ย เราก็ต้องทราบความหมายของมันก่อนใช่ไหมคะ เราก็จะมาเริ่มต้นของ conversation strategy กลยุทธ์ในการสนทนาด้วยการเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะ Let's start it with the first word, adjusting. Adjusting. The meaning in English is a change in something that makes it better. A change in something that makes it better. ความหมายในภาษาอังกฤษนะคะ ให้ไว้อยู่ด้านบนนะคะ นักเรียนลองศึกษาดูจากความหมายภาษาอังกฤษที่ครูบิดให้ไว้ แล้วลองมาพิจารณาดูค่ะว่ามันจะตรงกับความหมายใดในภาษาไทย วิธีการเรียนคำศัพท์อีกรูปแบบหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยทราบความหมายได้ดียิ่งขึ้นนะคะนอกจากจะดูแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแบบตรงๆแล้ว ครูบิ๊กอยากให้พวกเราเพิ่มทักษะค่ะ การค้นหาข้อมูลในรูปแบบของคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาอังกฤษดูก่อนนะคะ เพื่อให้เราเดาความหมายจากบริบทจากคำศัพท์แบบง่ายๆดูก่อนค่ะ แล้วเราก็จะสามารถเดาความหมายจากคำศัพท์คำนั้นได้ โดยที่อาจจะไม่ต้องเปิด dictionary ที่เป็นอังกฤษไทยอีกต่อไปแล้วนะคะ ได้ฝึกการใช้ภาษาอังกฤษในรูปแบบของการอธิบายคำหรือความหมายของคำด้วยมาดูคำนี้ค่ะ น่าจะตรงกับข้อไหนที่สุดคะ การเปลี่ยนบางอย่างเพื่อให้มันดีขึ้น ก็คืออะไรคะ การปรับตัวถูกต้องค่ะ ข้อแรกมาก็ถูกต้องเลยนะคะ หรือว่าใครที่ยังทำข้อนี้ยังไม่แน่ใจหรือว่าตอบไม่ได้หรือว่าตอบผิดไป ก็ยังไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดูข้อต่อๆไปคำต่อมาค่ะ reserved reserved คำนี้ people character ค่ะ เป็น character ลักษณะของคนค่ะ not saying very much ไม่พูดเยอะ and show their feeling แล้วก็ไม่แสดงอารมณ์ค่ะ คนแบบนี้เป็นคนลักษณะแบบไหนคะร่าเริงช่างพูดหรือว่าขรึมคะ อันนี้น่าจะตรงตัวพอสมควรนะคะ reserved ก็คือคนที่สงวนท่าทีมีความเคร่งขรึมนั่นเองค่ะ ข้อนี้ถ้าถูกต้องอีกก็ very good เลยนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ willing willing ready or pleased to help ready or pleased to help น่าจะตรงกับความหมายภาษาไทยข้อใดคะ ยินดีเต็มใจลังเลฝืนใจ จริงๆ ตัวนี้น่าจะมีความหมายในภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ตรงกับภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ please ก็คือยินดีใช่ไหมคะ ยินดีที่จะช่วยถึงชัดเจนที่สุดค่ะ ก็คือคำว่า ยินดีเต็มใจค่ะ คำต่อมาค่ะ Hectic hectic very busy, full of activity. Very busy, full of activity น่าจะตรงกับความหมายใดคะ วุ่นวายสร้างสรรค์หรือว่าน่าประหลาดใจคะ ความหมายก็คือวุ่นวายนั่นเองค่ะ Crowded crowded คำนี้ค่ะ ความหมายภาษาอังกฤษให้ไว้ว่า a lot of people or too many people. A lot of people or too many people ความหมายภาษาอังกฤษให้มานี้คำศัพท์ค่อนข้างง่ายมากเลยนะคะ นักเรียนน่าจะพอแปลแล้วก็เข้าใจความหมายนี้ได้อย่างไม่ยากเลยละค่ะ Crowded ตรงกับข้อความหมายใดในภาษาไทยคะ อบอุ่นราคาสูงหรือว่าหนาแน่นคะ ข้อนี้ที่ถูกต้องค่ะ หนาแน่นค่ะ คำต่อมานะคะ Civilized civilized polite and reasonable ค่ะ มีความมีเหตุมีผลนะคะ มีความสุภาพ civilized ก็หมายถึงการที่เป็นคนมีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ มาต่อค่ะ คำนี้น่าจะคุ้นเคยความหมายกันดีแล้วก็เห็นกันบ่อยๆนะคะ ตามป้ายประตูทางเข้าต่างๆนะคะ Moving someone or something away. Moving someone or something away คำนี้คือ pushing pushing นั่นเองค่ะ ปกติจะเห็นแต่คำว่า push เฉยๆ ตัวนั้นน่ะเป็นกริยาค่ะ แปลว่าผลัก แต่พอมาอยู่ในบทสนทนานี้นะคะ ความหมายที่เขาใช้เนี่ยต้องการเป็นความหมายในลักษณะของคำนามค่ะ จากกริยาเลยกลายเป็นคำนามนะคะ ที่เราเรียกกันว่า gerund นั่นเองค่ะ เอากริยามาเติม ing part of speech เปลี่ยนไปนะคะ อันนี้ก็ความหมายชัดเจนอยู่แล้วค่ะ แปลว่าผลักค่ะ เพราะฉะนั้น pushing ก็คือการผลักนั่นเองค่ะคำต่อมานะคะ shoving shoving อันนี้ก็ลักษณะ part of speech นะคะ เหมือนกันกับคำว่า pushing เมื่อสักครู่เลยนะคะ เป็น gerund ก็คือเอากริยามาเติม ing part of speech เปลี่ยนไปเป็นคำนามนะคะ คำนี้ให้ความหมายไว้ว่า pushing someone or something with force ก็คือการใช้กำลังในการผลักบางสิ่งบางอย่างหรือใครบางคนนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายในลักษณะของการดันนั่นเองค่ะ The last word มาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะ recommend recommend to advise someone that they should do something. To advise someone that they should do something ตรงกับความหมายใดดีคะ แนะนำบันทึกหรือว่าปรึกษาคะ จากความหมายในภาษาอังกฤษที่ชัดเจนที่สุด แล้วก็น่าจะบ่งบอกความหมายในภาษาไทยได้ดีที่สุดคือคำว่า advice advice ก็คือการแนะนำนั่นเองค่ะ Recommend เป็น verb นะคะ แปลว่าแนะนำค่ะ You are doing great today. วันนี้ทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ กับการเรียนรู้คำศัพท์ค่ะ เดี๋ยวเราไป part ต่อไปกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ conversation strategy นะคะ ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็น sentences and phrases sentences and phrases ก็คือการเรียนรู้หลักของการสนทนากลยุทธ์ต่างๆ ค่ะ ว่าเราจะเอาบทสนทนานี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ยังไง เมื่อสักครู่เรียนรู้ในรูปแบบของคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้ในเรื่องของประโยคและวลีที่จะเอาไปใช้ในการสนทนากันบ้างค่ะ จากบทสนทนานะคะที่เราได้ฟังมิสกินะคะสนทนากับฟิลิปเมื่อสักครู่นะคะก็เขาก็พูดถึง things Philip are used to living in Japan นะคะ things Philip are used to living in Japan ก็คือสิ่งที่ฟิลิปเนี่ยกำลัง คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ส่วนรายละเอียดเนื้อหาจะมีอะไรบ้าง นักเรียนลองไปอ่านแล้วทำความเข้าใจดูนะคะครูบีจะไม่ได้แปลความหมายของบทสนทนานี้ให้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำบทสนทนานี้ไปทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนกันด้วยนะคะ เพื่อเก็บคะแนนในกิจกรรมการเรียนรู้ชั่วโมงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเข้าใจทำความเข้าใจความหมายคำศัพท์ ประโยค แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในแบบทดสอบท้ายบทนะคะ ทีนี้ค่ะเราจะมาดูในเรื่องของ conversation strategy ในระดับของ sentence แล้วก็ phrase นะคะ การจะเอาประโยคแล้วก็วลีต่างๆ ไปใช้ในการสนทนาจริงๆ ในชีวิตประจำวัน นักเรียนเห็นไฮไลท์สีฟ้าไหมคะคำเหล่านี้ละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกกันค่ะว่าเราจะสามารถเอาคำเหล่านี้ไปสนทนาในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ดูประโยคแรกกันเลยนะคะ เป็นประโยคคำถามค่ะ เอาไว้สอบถามความคิดเห็นของคู่สนทนาได้นะคะ ประโยคนี้ค่ะ What do you think of the people? What do you think of the people? คุณคิดยังไงบ้างกับผู้คนที่นี่ ผู้คนแถวนี้นะคะ ตรงตำแหน่ง people ค่ะ ที่ลูกศรชี้อยู่นักเรียนสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นคำนามตัวอื่น ๆ ได้นะคะ ได้ประโยคใหม่ในการเอาไปถามความคิดเห็นอีกเยอะแยะเลยค่ะ For example, what do you think of the show? What do you think of the show? เป็นยังไงบ้างกับการไปดูโชว์มานะคะ ความรู้สึกความคิดเห็นเอาไว้สอบถามได้ หรือว่าจะเป็นประโยคนี้ก็ได้ค่ะ What do you think of me? What do you think of me? คิดยังไงบ้างกับฉันนะคะหลักการมีนิดเดียวค่ะ หลัง of นะคะ หลัง think of หลัง preposition จะต้องเป็นคำนามนะคะ อยากสอบถามความคิดเห็นของคำนามตัวไหน วางลงไปในตำแหน่งนี้ได้เลยค่ะ ก็จะได้ประโยคใหม่ๆ ไว้ใช้ในการสนทนาอีกเยอะมากเลยค่ะ ประโยคถัดมาค่ะ Don't you find the traffic hectic? Don't you find the traffic hectic? อันนี้เป็นการสอบถามนะคะว่าคุณไม่พบเจอปัญหาแบบนี้บ้างหรอ หรือว่าไม่เจอสิ่งเหล่านี้บ้างหรอนะคะ อย่างเช่นในประโยคนี้ก็จะเป็น ไม่พบปัญหาการจราจรบ้างหรอนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคที่จะสร้างขึ้นใหม่เนี่ยค่ะ นักเรียนก็เพียงแค่ ตรงตำแหน่งที่ลูกศรชี้อยู่เห็นไหมคะคำว่า traffic hectic ตรงนั้นนะคะ นักเรียนก็เปลี่ยนเป็นคำนามกับ adjective ตัวอื่นได้นะคะ traffic ตรงนั้นคือตำแหน่งของคำนาม แล้วก็ hectic ก็คือตำแหน่งของ adjective สามารถหานามและ adjective ตัวอื่นมาเปลี่ยนได้ ก็จะได้ประโยคใหม่ๆ ไว้ถาม อันนี้ก็เหมือนถามความคิดเห็นหรือถามความเป็นอยู่ได้นะคะ อย่างเช่นประโยคตัวอย่างค่ะ For example, don't you find the food too spicy? Don't you find the food too spicy? อาหารที่มันเผ็ดๆเนี่ยไม่เป็นปัญหากับคุณบ้างหรอนะคะ อันนี้ก็เอาไว้สอบถาม สถานการณ์สภาพความเป็นอยู่ของผู้คนได้นะคะ ประโยคตัวอย่างที่ 2 ค่ะ Don't you find the people noisy? Don't you find the people noisy? ปัญหาการที่ผู้คนเสียงดังเนี่ยไม่คุณไม่พบบ้างหรอ ไม่เจอบ้างหรอนะคะ อันนี้เอาไว้ใช้กันได้นะคะในชีวิตประจำวันค่ะ มาดูที่วลีกันบ้างนะคะ Not in the least. Not in the least ค่ะ จากประโยคในบทสนทนานะคะ มิสกิเขาถามฟิลิปค่ะว่าคุณไม่พบเจอปัญหาความวุ่นวายทางการจราจรในโตเกียวบ้างหรอค่ะ ฟิลิปก็เลยตอบเขาว่า not in the least เห็นไหมคะ แทนที่จะใช้คำว่า no เฉยๆค่ะ ตอบ no I don't ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เพื่อความ cool ของภาษามากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ามีความหลากหลายในการใช้ภาษามากยิ่งขึ้น แทนที่จะตอบ no I don't ก็เปลี่ยนมาเป็น not in the least ก็ได้ค่ะ ก็คือไม่เลยแม้แต่น้อยก็คือไม่พบเจอปัญหาเลยนั่นเองค่ะ มาต่อนะคะกันที่วลีค่ะ no pushing and shoving. No pushing and shoving ก็คือไม่มีการผลักหรือการดันกันเลยค่ะ อันนี้หลักการของการใช้ประโยคหรือว่าวลีในลักษณะนี้นะคะ ก็คือตามหลัง no ค่ะ จะต้องเป็นลักษณะกริยาที่เติม ing ที่เราเรียกกันจนคุ้นเคยว่า gerund นั่นเองค่ะ กริยาเติม ing เป็น gerund หรือหลัง no เนี่ยจะตามด้วยคำนามก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว อย่างเช่นที่เคยได้ยินก็คือ no smoking, no drinking ห้ามดื่ม ห้าม สูบบุหรี่นะคะ อันนี้จะเห็นป้าย เตือนอะไรแบบนี้บ่อยๆกันอยู่แล้วนะคะ นี่ครูบี้ขอเพิ่ม 2 คำให้แล้วกันค่ะ เพื่อเอาไว้ใช้เพิ่มเติมได้นะคะ ก็คือ no commitment, no commitment ก็คือไม่มีข้อผูกมัดค่ะ กับอีกอันนึง no comments, no comment ไม่มีความคิดเห็นค่ะ มาประโยคถัดมาเลยนะคะ What things aren't you used to yet? What things aren't you used to yet? แล้วยังมีอะไรที่คุณยังไม่คุ้นเคยอีกไหมนะคะ ในประโยคบทสนทนานี้ค่ะ ฟิลิปเขาก็ตอบคำถามนี้ของมิสกินะคะว่า I'm not used to the cost of living. I'm not used to the cost of living ก็คือยังไม่คุ้นเคยคุ้นชินกับค่าครองชีพที่ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ มาดูต่อนะคะกันที่ประโยคคำถามค่ะ อันนี้ก็ไว้ใช้สำหรับการถามคำถามนะคะ ในลักษณะของการต้องการความคิดเห็นจากคู่สนทนานะคะ what about และตามด้วยคำนาม สิ่งที่เราต้องการจะทราบความคิดเห็นของเขานะคะ ในที่นี้ก็ใช้ประโยคเป็น what about the Japanese language? What about the Japanese language? คุณคิดเห็นหรือว่าแล้วเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ในตำแหน่งนี้นะคะที่เป็น Japanese นะคะก็คือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นๆได้อีกหลายภาษาเลยนะคะ แต่ว่าต้องใช้ในรูปแบบของภาษานะอย่าใช้คำศัพท์ที่เป็นประเทศนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะใช้คำว่า Thailand language เนี่ยไม่ได้ต้องเป็น Thai language นะคะหรือว่ามีตัวอย่างอีกเพิ่มเติมก็คือมี Spanish Chinese German แล้วก็ French ค่ะภาษาฝรั่งเศสนะคะ เยอรมัน จีน สเปนค่ะ ก็เปลี่ยนคำในตำแหน่งนี้ก็จะได้ประโยคใหม่เอาไว้ถามความคิดเห็นได้อีกนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ อันนี้เป็นวลีไว้ให้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้เอาไปแต่งประโยคต่อไปได้ be short of time be short of time be ในที่นี้ก็คือ verb to be เวลาจะเอาไปใช้ก็ต้องไปผันก่อนนะคะ be short of time ก็คือเป็นช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆ หรือว่าจะแปลว่าไม่มีเวลา คือแทบไม่ค่อยมีเวลาเลยแบบนั้นก็ได้ค่ะ อย่างเช่นประโยคในประโยคบทสนทนานะคะ ก็เขาจะใช้คำว่า I'm really short of time. I'm really short of time ก็คือฉันมีเวลาน้อยมากเลยนะ ก็คือแทบจะไม่มีเวลาเลยอะค่ะในประโยคตัวอย่างครูบิ๊กก็ให้เพิ่มเติมประโยคต่อเนื่องมาว่า so please keep your answers concise. Please keep your answers concise ก็คือเวลาฉันแทบจะไม่มีแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นช่วยตอบคำถามอย่างกระชับกระชับสั้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาไม่มีไม่เหลือแล้วนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะกับ conversation quiz ค่ะ นักเรียนได้ฟังบทสนทนาไปแล้ว ได้อ่าน transcript แล้วนะคะ แล้วก็ได้ vocabulary จาก conversation strategy แล้ว แล้วก็ได้เรียนรู้ sentence กับ phrase ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับความหมายพอสมควรของ conversation ที่ครูบิ๊กยกมาให้ในวันนี้ค่ะแล้วนะคะ ก็อยากให้นักเรียนค่ะ มาตอบคำถาม conversation กันดูนะคะ ว่านักเรียนจะเข้าใจเนื้อเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน โดยการวัดจากว่านักเรียนสามารถตอบคำถาม 3 ข้อที่ครูบิ๊กกำลังจะให้นี้ได้หรือเปล่าค่ะ นี่เป็นคำถาม 3 ข้อนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดู conversation นะคะ ทั้งได้ฟังแล้วก็ได้อ่านรวมทั้งศึกษาความหมาย conversation strategy ต่างๆ แล้ว แล้วก็ลองมาดูกันค่ะว่านักเรียนจะเข้าใจความหมายของการสนทนาในครั้งนี้หรือเปล่าว่าเขากำลังคุยกันหรือว่าสนทนากันในเรื่องอะไรระหว่างมิสกิกับฟิลิปนะคะคำถาม 3 ข้อนี้เดี๋ยวจะไปเฉลยให้ใน Google Classroom นะคะ ลองทำคำถาม 3 ข้อนี้ดูกันนะคะ
Very well done, student. Don't worry if you can't understand. Just try to keep up. You can read it, understand it, write your example, listen again, watch again, maybe practice your pronunciation again. I'm sure your English will be so much better soon.
ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายค่ะของชั่วโมงการเรียนรู้นี้แล้วนะคะ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจเนื้อหา สามารถกลับมารับชมวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ พร้อมกับฝึกฟัง พูดอ่านแล้วก็เขียนเป็นประจำค่ะ เพียงเท่านี้การใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนก็จะพัฒนาดียิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ เรามีใบงานพร้อมกับแบบทดสอบออนไลน์หลังกิจกรรมเพื่อเก็บคะแนนการเรียนรู้ในกิจกรรมชั่วโมงนี้ด้วยนะคะ And now I've got to go. Thank you for watching this video. If you have any questions, you can go to Google Classroom, English 5 E33101, or visit our website www.pakkretlearningsible.com. Have a good luck with your English. See you next lesson. สวัสดีค่ะ